สวัสดีครับฟูจิครับ มีข่าวที่น่าตกใจจากวงการแพทย์ญี่ปุ่น เตือนมาว่าพฤติกรรมการนั่งส่งผลต่อการเป็นโรคร้าย และตายไวขึ้นถึง 1.4 เท่า ฮะ นั่งมันเกี่ยวอะไรกับการตายไว ใครบ้างที่ไม่รู้จักเรื่องการนั่ง เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับชีวิตทุกคน มันเป็นยังไงไปดูผลวิจัยกัน
นี่คือกราฟแสดงให้เห็นว่าถ้านั่งเกิน 11 ชั่วโมงจะมีโอกาสเสี่ยงตายถึง 1.4 เท่า ในร่างกายของเราจะมีกล้ามเนื้ออยู่ที่ขาประมาณ 70% ของร่างกายเลย ถ้าคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้นานๆ นั่นหมายถึง 70% ของร่างกายคือกล้ามเนื้อจะไม่ถูกใช้เลย อาจารย์โอกะโคอิจิโร่จากมหาวิทยาลัยวาเซดะท่านได้เผยแพร่ผลวิจัยให้กับพวกเรา คนที่นั่งเกิน 4 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องอันตรายเหมือนกัน ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่จะมีการเดินน้อยลง ท่านบอกว่าการเดินการยืนจะทำให้มีการใช้น้ำตาล ใช้เผาผลาญน้ำมันเป็นพลังงาน แต่พฤติกรรมการนั่งจะทำให้น้ำตาลกับไขมันไม่ได้ถูกใช้งานทำให้เกิดความอ้วนทำให้น้ำตาลตกค้าง ไขมันก็ตกค้างอยู่ในร่างกาย ผลลัพธ์ก็คือจึงทำให้เกิดเป็นโรคอ้วน และเป็นโรคเบาหวานได้ง่ายมากขึ้นหลายเท่า และที่มากกว่านั้นคือ เมื่อนั่งเยอะจะทำให้การไหลเวียนของเลือดน้อยลง เมื่อมีการไหลเวียนของเลือดน้อย ก็ทำให้เลือดหนืด เมื่อเลือดหนืดจะทำให้ความดันสูง เมื่อความดันสูงจะทำให้โอกาสเสี่ยงต่อการเป็นเส้นเลือดอุดตันสมอง เส้นเลือดอุดตันหัวใจมากขึ้น มหาวิทยาลัยนี้จะยืนเรียนหนังสือ ที่ญี่ปุ่นกำลังฮิตยืนทำงานไม่มีเก้าอี้ ท่านอาจารย์ไม่มีเก้าอี้เหรอครับ อาจารย์ตอบว่าถ้านั่งนานๆจะทำให้เกิดเป็นโรคได้ครับ ป้องกันที่จะเกิดโรค
แล้วเพื่อนๆเคยคำนวณจำนวนเวลาการนั่งไหมครับ เรานั่งมากกว่าที่เราคิดไว้ไปดูผลวิจัยกันครับ
เดินทางไปดูข้อมูลจากบริษัทที่เขาให้ข้อมูลการนั่งกัน มาที่บริษัทไอทีแห่งหนึ่งมาดูข้อมูลการนั่ง ผมก็ตกใจในข้อมูลนี้เช่นกัน เห็นได้ชัดว่ามีคนนั่งเกิน 12 ชั่วโมงถึง 24% คนนั่งประมาณ 10 ชั่วโมง 16% นั่ง 8 ชั่วโมงถึง 29% นั่ง 6 ชั่วโมงถึง 23% คนที่นั่ง 2-4 ชั่วโมงมีอยู่ 7% คนที่นั่งภายใน 2 ชั่วโมงมีแค่ 1% เท่านั้น นั่นหมายถึงคนส่วนใหญ่มีโอกาสที่จะเสี่ยงจากการเป็นโรคไขมันอุดตันเส้นเลือด ไขมันอุดตันสมองอย่างมาก
รู้สึกตกใจไหมครับว่าการเป็นโรคร้ายไขมันอุดตันสมอง ไขมันอุดตันหัวใจ เราเคยคิดว่ามันมาจากการกินน้ำมันพืชเยอะ กินไขมันกินเนื้อสัตว์เยอะ แต่มันมาจากการนั่งเยอะ มันเกี่ยวข้องด้วย และพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ จะนั่งเยอะและเดินน้อยด้วย เป็นเรื่องที่น่าตกใจ
ที่อาจารย์โอกาบอกไงครับว่าในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ทุกคนส่วนใหญ่มีโอกาสเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคไขมันอุดตันสมอง และเส้นเลือดเยอะเลย โดยเฉพาะคนที่นั่งเกิน 12 ชั่วโมงมีถึง 24% เป็นคนแบบไหนพวกแบบไหนมาดูกัน เราเลยขอมาสัมภาษณ์คนที่นั่งเกิน 12 ชั่วโมงเขาใช้ชีวิตยังไง วันหนึ่งผมนั่งประมาณ 12 ชั่วโมงเลยครับ นี่ผลการตรวจปีที่แล้วมีไขมันอยู่ประมาณ 80 อยู่ในกลุ่มธรรมดา แต่พอมาปีนี้ครับสูงขึ้นถึง 157 เพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าเลย ซึ่งธรรมดาแล้วจะต้องอยู่ใน 50 ถึง 149 แต่คนนี้มี 157 คือมากขึ้นทั้งที่ผอม หมอเตือนผมว่าระวังเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือด เส้นเลือดกรอบ ไขมันอุดตันหัวใจ ตอนเช้าทำงานวิจัยค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้าน นั่งจนถึงเที่ยงแทบไม่ได้ไปไหนยกเว้น ออกไปยืนฉี่ จากนั้นก็แค่เดินลงไปเพื่อไปกินข้าวเที่ยง ภรรยาเอาข้าวมาให้ แน่นอนที่นี่ก็นั่งกินข้าว และบ่ายโมงก็กลับมานั่งประชุมที่ห้องตัวเอง วันนี้เป็นวันประชุมหนักถึง6โมงเย็น นั่งตลอดแทบไม่มีการยืนเลย วันนี้เลิกงาน6โมงเย็นก็มาดูทีวีต่อ นั่งดูทีวีถึง4ทุ่มอาบน้ำ แล้วก็นอนแทบไม่ได้ยืนเลย ก่อนนอนก็ดูมือถือ นั่งตลอด
ศาสตราจารย์ฝากบอกมาอีกครับว่าเมื่อเห็นคนชราลูกหลานก็จะพยายามให้เขาเดินน้อยๆให้เขาออกกำลังกายน้อยๆให้เขานอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ให้นั่งเยอะๆนั่นคือการเร่งให้เขาอายุสั้นเร่งให้เขาป่วยเป็นโรคร้ายและตายไวๆเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับ
มาดูพฤติกรรมคนอื่นดูครับ วันนี้ฉันนั่ง 9 ชั่วโมงเลยค่ะ อยู่ในรถเมล์อยู่ในรถไฟ อยู่ในแท็กซี่ก็นั่ง เวลากินข้าวก็นั่งอีกชั่วโมงหนึ่ง วันนี้นั่งประชุมอีก นั่งดูทีวีอีก ฉันนั่ง 9 ชั่วโมงค่ะ
มีคำถามมาว่าแล้วคนที่ต้องนั่งทำงานนานๆทำงานเกี่ยวกับไอทีหรือต้องพิมพ์คอมหรือเป็นนักเขียนมันยากต่อการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมครับงั้นมีวิธีการนั่งเฉยๆแล้วมีการบริหารเพื่อป้องกันโรคไหมครับตอบว่ามีครับทำยังไงไปดูกัน
เราเลยมาถามอาจารย์มิยาสกิ ซึ่งวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสรีรวิทยาเกี่ยวกับการขยับเขยื้อนของร่างกาย เรามาเซตอุปกรณ์กันก่อน เรามาทดลองว่าการขยับมือขยับไม้แบบไหนทำให้เลือดไหลเดินดี มีเลือดเดินเยอะ มาทดลองการสั่นขากัน เริ่มสตาร์ท สั่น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 ให้แรงๆ ใช้เวลา 5 นาทีในการสั่นดูผลลัพธ์ เวลาผ่านไป 3 นาที ดูนะครับว่าสีเริ่มเปลี่ยนไหมครับ สีเริ่มแดงขึ้นหน่อยไหม แดงขึ้น แดงขึ้น แสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิร่างกายเริ่มสูงขึ้น เตรียมหยุดได้ หยุด แสดงถึงเลือดไหลเวียนได้ดีตามเส้นเลือด ตามร่างกายตามกล้ามเนื้อ ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นด้วย แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็เป็นแบบนี้เช่นกัน เป็นสิ่งที่ดี
นี่คือขาที่ยังไม่สั่นขา นี่คือขาที่สั่นแล้ว สีเปลี่ยนไหมครับ
หลังจากที่สั่นขาเดียว มือก็มีเลือดไหลเวียนได้มากขึ้นด้วย
ทุกคนจะเป็นแบบนี้ครับ
ผลวิจัยบอกว่าการสั่นขา 5 นาทีกับการเดิน 5 นาที ผลลัพธ์ออกมาว่าการสั่นขาจะมีการไหลเวียนของเลือดมากกว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทำงานไปด้วยสั่นขาไปด้วยทำให้การระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
ปัจจุบันนี้คนไทยจำนวนมากเป็นโรคความดันสูงคอเลสเตอรอลสูงและคนรอบข้างเพื่อนๆลองสังเกตดูจะมีคนที่อ้วนเยอะมากเลยครับและมีสถิติการเป็นโรคร้ายและเสียชีวิตจากการไขมันอุดตันเส้นเลือดไขมันอุดตันสมองไขมันอุดตันหัวใจและตายเฉียบพลันแถมยังมีการนั่งเยอะอีกต่างหากถามเพื่อนๆว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่หรือเปล่าครับผมเองก็เคยเป็นคอเลสเตอรอลสูงหมอบอกให้ลดการกินน้ำมันลดการกินเนื้อแต่ผมคอเลสเตอรอลไม่ลดครับก็หนักใจมากเลยจนมีวันหนึ่งผมเจอนักวิจัยท่านหนึ่งท่านแนะนำให้ผมกินอาหารเสริมตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอกินผ่านไป1เดือนทำให้คอเลสเตอรอลผมลดลงกลายเป็นปกติครับผมก็เลยเจอเพื่อนๆหลายคนเป็นคอเลสเตอรอลสูงมีญาติที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงให้เขากินแล้วคอเลสเตอรอลลดลงจริงๆผมก็เลยตกใจสำหรับคนที่รักษาสุขภาพร่างกายอยากให้คอเลสเตอรอลลดลงหรืออยากจะกินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไขมันอุดตันเส้นเลือดสมองไม่อยากให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดหัวใจควรจะกินตัวนี้เพื่อป้องกันและผมเองก็กินทุกวันอยู่ถ้าใครสนใจเพื่อสุขภาพร่างกายของคุณทักมาที่นี่แล้วบอกว่าอยากกินอาหารเสริมเพื่อลดคอเลสเตอรอลเพื่อป้องกันไขมันอุดตันเส้นเลือดทักมาครับเฉพาะที่นี่เท่านั้นครับสำหรับคนสนใจต้องทักมาที่นี่เท่านั้นครับ